ตื่นเต้น
แคปมาเดี๋ยวรูให้ โอ้ให้กูสิ
อ๋อหนูคนอยู่ไกลๆใช่ไหม
ต้องถอย
มันยั่วเยียน
เอายัง
หมดอารมณ์
มันเป็นโหมดภาพอยู่ เอายัง Action หนึ่ง สองสาม action เอายังยัง
เอายัง ฮะอ่านแล้วเหรอ
เอายัง
ยังยังปรับไม่เสร็จ
อ๋อเต้ว่าพรุ่งนี้ไหม
อ่ะหนึ่งอ่ะเริ่ม
อ่ะพร้อม
สวัสดีวันปีใหม่ค่ะทุกคน ก็สำหรับปีใหม่นี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขตลอดปีที่จะถึงเลยนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ อะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งไว้กับปีเก่าๆนะคะ เริ่มต้นปีใหม่กับสิ่งดีๆค่ะ แล้วก็ขอแนะนำสิ่งดีๆในต้นปีเลยนะคะ ก็คือละครเวทีเรื่อง เพลงรักของเธอสุนทราภรณ์ The Musical ค่ะ ก็ยังไงก็จองกันเยอะๆนะคะ แล้วก็ไปชมเยอะๆค่ะ รับรองว่านี้เป็นของขวัญชิ้นที่ดีที่สุดต้อนรับต้นปี พร้อมที่จะเจอกับสิ่งดีๆในปีหน้าเลยทีเดียวนะคะไงก็อยู่กับเนสไปนานๆนะคะ เพราะว่าเนสคือของขวัญที่ดีที่สุดสำหรับทุกคน โดนมากเลยอะ Happy New Year เขิน พูด